สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิ้งควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่ตินนะครับบ้านหนองปลาขาวนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู นะครับวันนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาฝากอยู่สี่ตัวนะครับว่าจะเป็นโคแม่ลูกนะครับแล้วก็ มีควายสาวน้อยนะครับที่ว่าเป็นแฝดนะครับมาเปิดในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามว่าเพิ่นสิเปิดราคาใดเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
นะครับผมวันนี้มีควายงามฝากแล้วเนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูก
แม่ลูก
ลูกตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
ตัวผู้ตัวนั้นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะให้เบิ้งกัน นะผมแม่พันธุ์นี้ไม่ซื้อป่ะครับนี่
แม่บุญล้นครับ
แม่บุญล้นนี่เพิ่นเป็นเล่ากอมากเลยครับ
อันเป็นสายเพชรอุดรครับผม
สายเพชรอุดร
ครับ
สูงอะไรไหมครับนี่
สูงร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามคือมาตรฐานเนาะ
ครับ มาตรฐานครับ ประกันไว้ร้อยสี่สิบสองเลยก็ได้
ลูก ประกันไม่ร้อยสี่สิบสอง
ครับ
ลูกเพิ่นจักเดือนแล้วครับ
ลูกได้ห้าเดือนครับ
ลูกห้าเดือน
ตัวที่สาม
ท้องที่สี่
บ่ตัวที่สามแต่ว่าท้องว่างอยู่ครับ
ท้องที่สี่ยังว่างเนาะ
ครับ
ลูกลูกลูกชายลูกที่สาม
ลูกชายลูกที่สามได้ห้าเดือนครับ
นะครับ ห้าเดือน
ขึ้นแล้วละว่าท่านผสม
แต่ว่าท้องที่สี่นี่ยังว่างอยู่
ครับ
นะครับเอามาเบิ้งแม่นก่อนเขาจะเบิ้งลูกกันนะครับแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสาม นะครับมีความใหญ่ความหนานะครับผม หนาเขาเปิดกว้างนะครับผมผลหนาเขาเพิ่น นะครับเปิดกว้างเลยตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอนะครับถุงเท้าขาวขากำไร เล็บดีเหมือนตำหนิเนาะ
บ่มีครับบ่มี
เนี่ยผมเบิ้งหน่อยหนาไง แม่นี่นะครับผม เบิ้งเอานะครับกกหาง พุ่มหางหางเพิ่นก็เป็นพุ่มอยู่เนาะ
หางเป็นพุ่มแต่ว่าฝ้อยหางขาดครับ
อืมแต่ว่าหางดีอยู่
หางดีอยู่อันขนมันหลุดซื่อๆมันเหยียบกัน
ครับผม ประกันตำนี้
ตับประกันตำนี้ครับ
บอดอกบอ
บ่มีดอก
ทกบอถอนนะครับเบิ้งนมเพิ่นนี่ไงพี่น้องครับนี่ลูกออกนมไหมครับนี่
แมนครับ ลูกบ่ทันออกครับดูดนมอยู่นั่น
นะครับผมเบิ้งกกหางเบิ้งท้ายเพิ่นเล็บนี่ครับถุงเท้าขาวข้างในเล็บดี เดี๋ยวเขาจะให้เบิ้งลูกกันนะครับลูกหาเดือนน้อยเนาะพ่อพ่อตัวไหนครับคุ้มฟูงบ่
แม่นครับ ลูกกันกรมปศุสัตว์ครับ
น้ำเชื่อกลมเนาะ
น้ำเสียกรม
นะครับผมเกิดจากหลอดเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมเบิ้งเอานะครับตาแต้มแก้มจ้ำสามอ่องผูกโบ นะครับผมห้าเดือนนะครับใจลูกมาดีเลยแม่นี่ มีความใหญ่ความหนาชัดเจน เนี่ยเบิ้งลูกเพิ่นกับหางล่ามนี่ครับนี่ แม่เพิ่นนี่ถึงน้ำจับ พัวหางเพิ่นเลย อ่าขาดนะครับผมแต่ว่าลูก เดี๋ยวค่อยใส่เบิ้งนะครับลูกเพิ่น นี่ครับเป็นลูกชายไว้ห้าเดือน อัตลักษณ์เด่นชัดเจน แข้งขาใหญ่ ขวัญดี นะครับผมคมไม่ลูกคมนี่นะครับผมแม่บุญล้น สูงร้อยสี่สิบสามลูกชายไว้ห้าเดือน เนี่ยผมสิเปิดราคาได้ครับนี่
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเนาะ
ครับ
ราคานี่ก็ต้อนให้เขา
ครับ
นะครับผมเอาเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด แปดห้าสี่แปดสองเก้าหนึ่งครับ
ของพี่ตินนะครับผมเปิดคมลูกคมแรกไว้
ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบสามลูกชายไว้ห้าเดือน
ครับ
นะครับทองที่ซีให้พี่น้องไปเลือกพ่อเสียเอา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกะต่อรองราคาได้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเฮาเบิ้งนะครับควายสาวน้อยกันต่อนะครับผม เอามาเบิ้งสาวน้อยกันต่อนะครับผมสองตัวนะครับผมเพิ่นยังบ่เป็นเสือกปานไหนเนาะ
อะไรเดี๋ยว ครับ
เพิ่งสนสะพายแท่งดัง
ครับ
ไอ้ สีเปิดแพ็คคู่เนาะ
เปิดแพ็คคู่ครับผม
หรือว่าแยกก็ได้
แยกก็ได้
อันนี้น้องหนึ่งเนาะ
น้องหนึ่ง
คอยสีจำง่าย
ครับน้องหนึ่ง
กับน้องสอง
น้องสอง
นะครับผมเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับนี่
อายุสิบปีเดือนสองเดือนนะครับ
ปีต้นๆนะครับผมเพิ่น
ครับปีต้นๆ เป็นค่อย เป็นค่อยแฝด
เป็นควายแฝด
ครับผม
อายุปีต้นๆนี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้มันสูงร้อยยี่สิบสามครับประกันไว้ร้อยยี่สิบสามเลย
ประกันร้อยยี่สิบสามเนาะ
ครับเพราะอันยี่สิบสามบวกอยู่แล้วนะ
นี่ครับ หน้าเขาอัตลักษณ์ชัดเจนสามอ่อง
ครับ
ถุงเท้าขาวเข้าไรมี
ครับ
นะครับผมเบิ้งกันนะครับนี่เขารอบๆกัน คอยสีเบิ้งน้องสองกันน้องหนึ่ง
ครับ
นมสีเต่าเนาะ
นมซีโต
นี่ครับผมนมสีเต่านะครับผม
เป็นลูกพญาหงส์ครับใบบ่ได้น้ำเพิ่น
บ่มีใบเนาะ
ครับใบบ่มี
นะครับผม
ค่อยแฝดตกน้ำเลี้ยงก็ซื้อ
อืม นะครับผมไออันนี้สิเปิดเท่าไหร่ครับน้องหนึ่งนี่
ตัวนี้สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นเนาะ
ครับ
สี่หมื่นกับต้อนได้
ต่อได้
นะครับผมเดี๋ยวเปิดแยกเลยพี่น้องนะครับเพิ่นมักน้องหนึ่งน้องสองค่อยสิ
ครับ
อ่ามักตัวใดก็ค่อยต่อรองกันเอาเบื้องหลังเพิ่นหลังสวยมีตัวนี้หลังตรงแข้งขาดี นะครับผมเดี๋ยวเราเบื้องน้องสองกันต่อ นะครับผมมาจุงมาเลยจุงไปใกล้ๆกัน นะครับผมน้องสองอันนี้อายุซ้ำกันเลยเนาะ
อันพร้อมกันแล้วครับ
พร้อมกันแต่ความสูงตัวนี้สิทรงต่ำ
ความสูงตัวนี้ต่ำกว่า
ต่ำกว่าเนาะ เพราะว่าเบิ้งเราน่าจะต่ำกว่าอยู่ครับนี่
ต่ำกว่าครับ
อืม
คือกันเลยอ่องข้อยังคือกันมัด
หน้าตาคือกันเลย
ครับ
อ่องคอสามเสียนคือกันหุงข้าวขาว
ครับ
ข้าก็ไล่ซีขา
นั่น ครับ
นี่แต่เพิ่นจิต่ำกว่านิดนึง
ต่ำกว่าอยู่
นี่ครับผมหน้าตาคือกัน อัตลักษณ์เด่นชัดคือกันถุงเท้าขาวข้างไล่ นี่ครับผมควายอายุปีสองเดือนประมาณนี้ นะครับผมเพิ่นยังบ่เป็นเสือกมันใด
ครับหัวกระแท่งดัง
อืมนะครับผมลักษณะใกล้เคียงกันเลย
ครับ
น้องสองหันสิบเท่าไหร่ครับน้องสอง
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันขันแพ็คคู่กับเจ็ดสิบห้าเนาะ
เจ็ดสิบห้าครับ
อืมเจ็ดสิบห้าขันแพ็คคู่กับชิได้ราคาดีต่อกันได้
ครับ ต่อกันได้
นะครับผม นะครับเปิดแพ็คคู่ไว้ที่เจ็ดสิบห้า
ครับ
แต่ว่าน้องหนึ่งนี่สี่สิบน้องสองหันสามสิบห้า
สี่สิบ ครับ
นะครับร่วมกันก็จะเป็นเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
กะต่อที่เรา
ต่อได้คือเก่า
อ่านะครับผมเอาบอกเบอร์พี่น้อยรอบนึง
ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสี่แปดสองเก้าหนึ่งครับ
ของพี่ตินนะครับผมเปิดเมื่อนี้กันยูซี่ตัวนะครับว่าจะเป็นโคมไม่ลูก
ครับ
นะครับที่ว่าแม่สูงร้อยสี่สิบสามลูกชายไปหาเดือน นะครับแม่พันธุ์ใหญ่แล้วก็ลูกชายรอ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเนาะ
ครับ
แล้วก็สาวน้อยสองตัวนี้นะครับผมน้องหนึ่งกับน้องสอง
ครับ ครับ
นะครับวัยปีต้นๆนะครับสูงร้อยยี่สิบสามกับร้อยประมาณร้อยยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนาะ
แมนครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
นะครับเพราะว่ามันไล่เลี่ยกันความสูง
มันนั่นน้ำนมบ่พอมันจ่อย
อืมมันเลี้ยงแฝดเตี้ย
แมนครับ
มันแย่งกันกินเนาะ
แย่งกันกิน
กับให้พี่น้องพัฒนาพัฒนาก็ได้เพราะว่าอัตลักษณ์เพิ่นก็มีชัดเจนเลย
ครับ ครับ
นะครับผมคู่นี้ครับเปิดไว้แพ็คคู่ไว้ที่เจ็ดสิบห้านะครับผมคันแยกอะตามน้องหนึ่งกับสี่สิบน้องสองกับสามสิบห้า
ครับครับ
ก็แยกกันได้ครับผมหรือว่าจะเอาเป็นแพ็คคู่ก็ได้ราคาดีเนาะ
ครับ
นะครับผมมีมีสี่ตัว
มีสี่ตัวกับแม่ลูกกันแล้วครับ
นะครับมัก มักตัวใดก็โทรมาต่อรองพูดคุยกัน
ครับ ครับ
นะผมมาสลับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีๆกับสิพาพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดตามไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ